ไปต่อกันที่กรมการศาสนาค่ะ จัดประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาสมรรถนะพระธรรมวิทยากร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่หนึ่งค่ะ พระธรรมวชิรมุนีกรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะกรุงเทพมหานคร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีการประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาสมรรถนะพระธรรมวิทยากร ในการเผยแผ่ธรรม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่หนึ่งค่ะ นายสำรวยนักการเรียนรองอธิบดีกรมการศาสนา เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมด้วยคณะผู้บริหารข้าราชการ และเจ้าหน้าที่กรมการศาสนาเข้าร่วมพิธี และมีการเผยแพร่ผ่านระบบออนไลน์ เพื่อพัฒนาสมรรถนะพระธรรมวิทยากร เสริมสร้างทักษะและการเผยแผ่พระพุทธศาสนา มุ่งพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กเยาวชน และประชาชน ให้มีคุณธรรมจริยธรรม คนดีสังคมดีโดยมีพระธรรมวิทยากรจาก เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศ จำนวน แปดสิบ รูป ในการนี้พระธรรมวิทยากรที่ผ่านการอบรมถวายความรู้ในการประชุมเชิงปฏิบัติการดังกล่าว จะได้รับวุฒิบัตรจากสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ และพร้อมเป็นพระธรรมวิทยากรที่มีคุณภาพ และประสิทธิภาพ ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาต่อไปค่ะ สำหรับการประชุมเชิงปฏิบัติการดังกล่าวนะคะ ยังเป็นเวทีสำคัญที่ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ เสริมสร้างเครือข่ายพระธรรมวิทยากรของกรมการศาสนา เพื่อดำเนินโครงการและกิจกรรมต่างๆร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ อาทิ ศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ โครงการพลังบวรในมิติศาสนา กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมสำหรับเด็กและเยาวชนค่ะ โดยกรมการศาสนาได้พิจารณาเห็นความสำคัญของการพัฒนาสมรรถนะการเผยแผ่พระพุทธศาสนาของพระภิกษุสงฆ์ผู้เป็นสื่อกลางในการปลูกฝังให้เยาวชน มีความรู้คู่คุณธรรม และมีคุณลักษณะที่ดี อีกทั้งมุ่งมั่นขยายโอกาสธรรมศึกษาให้กับเยาวชนได้เรียนรู้ และปฏิบัติสู่ความเจริญก้าวหน้าและความมั่นคงทางสังคม จึงได้ร่วมกับสถาบันส่งเสริมและเผยแพร่การพระศาสนาแห่งประเทศไทยจัดประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาสมรรถนะพระธรรมวิทยากรในการเผยแผ่ธรรมประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก